ติ้งนองติ้งนองเคาะประตูช้อปปิ้งถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง หรือว่าภาคตะวันตก หรือว่าคนไทยในต่างแดนยินดีต้อนรับค่ะ เพราะว่าบางท่านอยากได้ผ้าไหมสีพื้น หลากสีสันมากกว่า 7 สี ไปตัดเป็นเสื้อ หรือว่าตัดเป็นผ้าถุง หรือว่าแบบทรงไหนไกด์แพทนำมาให้ช้อปปิ้งทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นไกด์แพทให้คุณผู้ชมจดเบอร์ไกด์แพทไว้ 081-257-1709 081-257-1709 แล้วก็โทรเข้ามา แล้วก็แอดไลน์แล้วก็คุยกันแคปหน้าจอมาว่าไกด์แพทคะ สีที่ถ่ายทำแคปหน้าจอมาเนี่ยเป็นสีม่วง สีเหลือง สีเขียว แบบนี้แบบนี้ ไกด์แพทจะไม่ติดเบอร์ไว้เพราะว่าเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากได้จริงๆ ต้องอยากได้นะ ไกด์แพทจะไปที่ร้านและให้คุณผู้ชมเลือกวิดีโอคอลคุย เพราะนั้นท่านใดที่สนใจผ้าไหมสีพื้น ต้องอยากได้ไม่มีการให้ชมเฉยๆนะคะ เพราะว่าไกด์แพทจะได้ไปที่ร้าน จะเสียสละเวลาไปที่ร้านให้ท่านได้เลือกเองว่าชอบสีเทา สีเหลือง สีเขียว สีอะไรมีทั้งหมดมากที่สุดในจังหวัดสุรินทร์คือร้านนี้ที่ท่านจะได้ช้อปปิ้งนี่แหละค่ะ เยอะไหมเยอะมาก เพราะฉะนั้นแคปหน้าจอว่าอยากได้แบบนี้วงไปเลยค่ะ แล้วติดต่อไกด์แพทในเบอร์ที่บอกมาคือ 081-257-1709 แล้วพอคุยกับไกด์แพทเสร็จแล้วไกด์แพทก็จะให้แอดไลน์แล้วก็ทักในไลน์ไกด์แพทก็จะวิดีโอคอลคุย คุณผู้ชมก็จะได้เลือกว่าสีเทา สีน้ำตาล สีชมพูบานเย็น สีม่วง สีเขียวเห็นไหมคะ มันเยอะมากไม่สามารถกำหนดบอกเบอร์ได้เพราะว่าเป็นร้านที่มีมากที่สุด เก่าแก่มากที่สุดของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่มีผ้าไหมสีพื้นมากที่สุด และมีการอาบน้ำยาพร้อมนำไปตัดได้เลย แพทจะขาย 2 เมตรและ 4 เมตร ได้หมดหรือว่ามากกว่า 4 เมตรได้หมด ให้ราคาพิเศษพร้อมอาบน้ำยาแล้วนะคะ ก็คือ 1,100 บาทต่อ 2 เมตร อาบน้ำยาแล้วไงคะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะคะ เป็นราคาพิเศษสำหรับแฟนคลับสนใจก็อย่างที่บอกค่ะ แคปหน้าจอมาว่าสีไหน สีไหน หรือว่าถ้าไม่รู้ บอกว่าต้องการผ้าไหมสีพื้น ติดต่อไกด์แพทหลังไมค์มาค่ะ ว่าอยากได้สีอะไร และนัดเวลากับไกด์แพท ไกด์แพทจะวิดีโอคอลคุยกันให้เห็นเลย หรือว่าถ่ายภาพเคลื่อนไหววิดีโอใส่ในไลน์ท่านเพื่อให้ท่านเลือก เพราะว่านี่คือสีจริงที่ถ่ายทำในกล้องหลังจะชัดนะคะ เพราะฉะนั้นร้อยสีสันของผ้าไหมสีพื้นมันเยอะจริงๆ เห็นไหมคะ โอ้โห เหลือง เขียว น้ำเงินฟ้าก็หลายแบบเลย แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบเห็นไหมเนี่ย แพทเอามือชี้เนี่ย ฟ้า ฟ้าแบบนี้ ฟ้าแบบนี้ เขียวแบบนี้อีก นี่โอรสอีก อย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาลอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้สีไหนไหมดูชมพูอีก โอ้โห จัดเต็มเลยค่ะสำหรับแฟนคลับที่ไม่ต้องเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ ให้ราคานะคะ รวมอาบน้ำยานะ ถ้าไม่อาบน้ำยานี่ 1,000 แต่ว่าทุกผืนในร้านค้านี้เขาอาบน้ำยามาแล้วนะคะ พร้อมนำไปตัดก็คือ 1,100 บาทต่อ 2 เมตรค่ะ ค่าขนส่งขอ 40 บาทต่อไม่เกิน 4 เมตรนะคะ นอกนั้นค่าขนส่งก็ตามมูลค่านะคะ จะโอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางติดต่อไกด์แพทได้หมดนะคะ นี่ค่ะ ชมกันเพลินๆ ไม่ซื้อไม่ว่ากันกดถูกใจ อู้ไกด์แพททำไมมันเยอะจังเลย เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าไหมสีพื้นนี้มันจะมีความเป็นมันวาว เมื่อนำไปตัดนะคะ ให้เคล็ดลับ ถ้าเกิดว่านำไปอัดกาว มันก็จะสวมใส่ร้อนคุณแม่คุณป้าคุณพี่ทุกท่านนะคะ 60 อัพแล้ว สวมใส่ผ้าไหมไม่ต้องไปอัดกาวดีกว่าค่ะ จะได้มีมิติตรงที่ว่าผ้าไหมอยู่ในตัวเรา จะทำให้เราเย็นมีความชื้นในตัวนะคะ อันนี้จะไปอัดกาวก็ไม่ได้ว่ากันนะ เพราะว่าให้ความรู้ว่าการนำผ้าไหมไปอัดกาวผ้าไหมได้ทรงค่ะ แต่สักพักมันก็จะไม่รู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่ว่าถ้าจะใส่แบบสดๆไปตัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นทรงที่ต้องการคือคอแขนกระบอกหรือว่าไทยจิตรดานะคะ สีดำก็มีแต่ไม่ได้โพสต์นะคะ สีขาวก็มีผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นราคาพิเศษนี้สำหรับแฟนคลับที่ไม่ต้องไปหาร้านอาบน้ำยาแล้ว อาบน้ำยาพร้อมทั้งทุกผืนเลยค่ะ 2 เมตร 4 เมตรนะคะ ได้หมดจริงๆเขาขายเป็นหลา แต่ไกด์แพทบอกว่าหนูไม่ถนัดขายเป็นหลา ขายต่อ 2 เมตร ราคานี้ค่ะ 1,100 บาทอ่ะชมกันเพลินๆ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน วันไหนอยากซื้อก็ติดต่อมาได้จ้า